ขยับมาดูการแข่งขันนะครับในกีฬากอล์ฟแต่ว่าเป็นรุ่นอาวุโสกันบ้างนะครับซึ่งสมาคมกอล์ฟอาวุโสไทยครับก็เดินหน้าจัดแข่งครับในรายการไทยซีเนียร์ทัวร์สนามที่ 4 ครับ สมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพอาวุโสไทยครับเดินหน้าจัดการแข่งขันกอล์ฟอาชีพอาวุโสไทยรายการซีเนียร์ทัวร์นะครับสนามที่ 4 ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 2 ล้านบาทครับ โดยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับนายสุทินดรุณโยธินครับนายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพอาวุโสไทยเป็นประธานงานแถลงข่าวกับการแข่งขันกอล์ฟอาชีพอาวุโสไทยซีเนียร์ทัวร์สนามที่ 4 ของฤดูกาลปี 2568 นะครับในรายการ SAT NSDF ไทยซีเนียร์ทัวร์ที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะครับ ซึ่งในงานครับมีนายธนุเกียรติจันชุมครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินายนันทพลทองนินพันธ์ครับผู้อำนวยการส่งเสริมพัฒนากีฬาอาชีพและพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยเข้าร่วมงานแถลงข่าวนะครับ โดยรายการนี้ครับจัดแข่งขันโดยสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพอาวุโสไทยครับได้รับการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับเปิดโอกาสให้สมาชิกที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปครับเล่นแบบสโตรกเพลย์3วัน 54 หลุมหลังจบการเล่น 36 หลุมเนี่ยจะมีการตัดตัวนักกอล์ฟที่อันดับ 60 รวมเสมอนะครับเพื่อเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศรวมเงินรางวัลกว่า 2 ล้านบาทที่สนามอัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ 17-19 กันยายนนี้ครับ ทางด้านของนายสุทินดรุณโยธินครับนายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพอาวุโสไทยก็เผยถึงการแข่งขันครั้งนี้นะครับบอกว่าทางเราเนี่ยได้เห็นพ้องกับการกีฬาแห่งประเทศไทยในการจัดแข่งขันให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้นโดยเราจะเน้นไปถึงการเข้าร่วมของนักกอล์ฟต่างชาติซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีนักกอล์ฟจากหลายชาติเข้ามาร่วมสมัครแข่งขันกันอย่างล้นหลามนอกจากนี้ครับยังเป็นการโปรโมทประเทศไทยแล้วเนี่ยยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวอีกด้วยรวมทั้งเพิ่มปริมาณนักกอล์ฟซีเนียร์แล้วก็ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการพัฒนากีฬาอาชีพกอล์ฟซีเนียร์ของอาเซียนอีกด้วยครับ